โปเกม่อนที่ค่า status ทั้ง หก อันเท่ากันหมดเลย อย่างนี้เล่นสายไหนดีล่ะเนี่ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากโปเกม่อนในวันนี้นะครับ มาด้วยหัวข้อที่ว่า สิบหก โปเกม่อนที่มีค่า status ทั้ง หก นั้นเท่ากันทั้งหมดนะครับ ซึ่งถ้าผมพูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยท่านผู้ชมน่าจะนึกถึงพวกโปเกม่อนมายาหลายๆตัวนะครับ ที่ว่าค่า status ตั้งแต่แบบ เอช พี Attack Defense Special Attack Special Defense และก็ Speed เนี่ยเท่ากันทั้งหมด หนึ่งร้อย อย่างนี้เนาะค่า Base Stat รวมกันก็จะกลายเป็น หกร้อย แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่ามันยังมีโปเกมอนอีกหลายตัวมากๆเลยครับผมที่ค่า status หก อันที่ผมบอกเมื่อกี้มันเท่ากันทุกเลขนะครับเออวันนี้ก็เลยลองรวบรวมมาให้ดูนะครับผมซึ่งได้มาทั้งหมด สิบหก ตัวนะซึ่ง สิบหก ตัวนี้นะครับไม่ได้มีแบบว่าค่า status หนึ่งร้อย ทั้งหมดอย่างเดียวนะครับบางตัวก็ทุกอัน ห้าสิบ บางตัวก็ทุกอัน สี่สิบแปด สามสิบห้า อะไรเงี้ยมีหลากหลายมากๆซึ่งพอโจหัวมาแบบนี้แล้วท่านผู้ชมลองเดาซิว่าโปเกมอน สิบหก ตัวนั้นจะมีตัวไหนบ้างแล้วก็น่าจะมีเลขอะไรกันบ้างนะครับผมซึ่งโปเกมอนแต่ละตัวที่ผมคัดมาแต่ละตัวก็จะมีประเด็นให้พูดคุยไม่เหมือนกันนะครับซึ่งก็จะเป็นคอมเมนต์จากผมกันละกันว่าโปเกมอนตัวเนี้ยมีค่า status ทุกอันแบบนี้นะมันน่าจะมีประเด็นเสริมอะไรยังไงตรงไหนได้บ้างนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าดูคลิปนี้ไปแล้วท่านผู้ชมอยากจะมาคอมเมนต์เสริมเกี่ยวกับตัวไหนที่มีค่า stat เป็นเลขไหนเท่ากันทั้งหมดอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้อีกทีนึงเนาะโอเคถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันทีละเลขเลยครับผมซึ่งเลขทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ใส่ไว้ใน time stamp แล้วนะครับใครสนใจว่าเลขไหนเป็นตัวไหนอย่างเงี้ยก็ลองดูกันได้อีกทีหนึ่งนะครับโอเคมาดูกันตัวแรกครับผมตัวแรกคือฮิมะนัสึครับฮิมะนัสึนะครับจะเป็นโปเกมอนที่มีค่า stat ทั้งหมดอยู่ที่ สามสิบ นะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าถือเป็นโปเกมอนที่ค่า stat น่าจะน้อยเป็นอันดับต้นๆของโลกโปเกมอนแล้วแหละนะพอคิดภาพว่ามีหก stat ใช่ไหมและทุก stat สามสิบ อย่างเงี้ยบอกได้คำเดียวว่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินซะเหลือเกินคิดดูดิโปเกมอนบางตัวค่า stat ค่า stat เดียวนะเกินหนึ่งร้อยแปดสิบยังมีเลยครับผมเอออันนี้ก็แถมให้นิดนึงแล้วกันว่าฮิมานัสึนะครับถ้ามันวิวัฒนาการเป็นคิมาวาริเนาะค่า base stat รวมจากหนึ่งร้อยแปดสิบของไอตัวนี้จะพุ่งขึ้นเป็น สี่ร้อยยี่สิบห้า เลยครับเพียงแต่ว่าของคิมาวาริเนี่ยมันเป็นโปเกมอนที่ไม่ได้มีค่า stat ทั้งหมดเท่ากันแบบไอตัวนี้นะตัวเลขต่อมาที่จะพูดถึงนะครับนั่นคือเลข All Stat สามสิบห้า ครับโปเกมอนที่มีค่า stat ทุกอันอยู่ที่ สามสิบห้า ก็จะมีเจ้าเบลกี้นะครับผมซึ่งเบลกี้ก็จะเป็นโปเกมอนออกแนวแบบว่านักสู้นะครับไอตัวนี้ก็เป็นโปเกมอนที่ปรากฏตัวขึ้นมาครั้งแรกใน Gen สอง เลยนะครับโดยที่ว่ามันมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือมันสามารถวิวัฒนาการได้ถึง สาม สายด้วยกันเลยครับซึ่งการวิวัฒนาการ สาม สายเนี่ยก็เปรียบเป็นเหมือนกับว่านักสู้คนหนึ่งที่จะฝึกฝนฝีมือของตัวเองให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะเติบโตไปเป็นนักสู้สายไหนอะไรแบบนี้เนาะตอนวิวัฒนาการเนี่ยมันต้องใช้เลเวลยี่สิบนะครับซึ่งแม้จะมีค่า stat รวมกันเท่ากันทั้งหมดอย่างนี้เนาะแต่การฝึกแต่ทีนี้ในโลกโปเกมอนที่เราฝึกโปเกมอนตัวหนึ่งนะครับมันจะมีเรื่องค่า ไอ วี ค่า อี วี ที่มาทำให้แบบตัวเลขมีการแปรผันเนาะแน่นอนว่าตัวของบัลกี้มันก็ต้องมีการเลือกสายว่ามันจะเล่นสายไหนนะครับแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะไปกำหนดตอนเลเวลยี่สิบว่ามันจะวิวัฒนาการเป็นโปเกมอนตัวไหนโดยที่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงให้มันมีค่า Attack มากกว่า Defense นะก็จะทำให้วิวัฒนาการกลายเป็นซาวามูล่าและถ้าเกิดว่าบัลกี้มีค่า Defense มากกว่าค่า Attack มันก็จะกลายเป็นเอบิวาร่าและถ้าเกิดว่ามี Attack กับ Defense เท่ากันเป๊ะมันก็จะกลายเป็นคาโปเอล่าแน่นอนว่าพอกลายเป็นไอ้สามตัวนั้นปุ๊บค่า stat มันก็จะมีการแปรผันไปไม่ใช่แบบว่าทุกค่าจะเท่ากันหมดอย่างนี้แล้วนะทีนี้ตัวเลขต่อมาคือ สี่สิบแปด นะครับผมโปเกมอนที่มีค่า stat ทุกอัน สี่สิบแปด มีอยู่ตัวเดียวนั่นก็คือเมตามอนครับเมตามอนเป็นโปเกมอนที่สามารถแปลงร่างเป็นโปเกมอนตัวอื่นได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถือว่ามีเอกลักษณ์ตรงนี้แหละว่าค่า stat สี่สิบแปด ทั้งหมดทั้งมวลของมันนั้นแทบจะไม่ส่งผลต่อปัจจัยความแข็งแกร่งของมันเลยครับเพราะถ้าเกิดว่าเมตามอนมี ability imposter อย่างนี้ใช่ไหมส่งออกมาปั๊บแปลงร่างเป็นโปเกมอนอีกฝ่ายหนึ่งค่า stat ก็จะไปเท่ากับอีกฝ่ายหนึ่งเลยจะมีแค่จุดเดียวที่ต้องระวังก็คือเรื่องของค่า เอช พี ครับเพราะว่าการแปลงร่างของมันเนี่ยเลียนแบบพวกแบบค่าโจมตีป้องกันได้แต่ว่าค่าพลังชีวิตไม่ได้เลียนแบบได้นะครับผมพลังชีวิตก็จะยังเป็นของเมตามอนอยู่นั่นเองครับและค่า stat ต่อมาคือ ห้าสิบ ทุกอันเลยนะครับผมนั่นก็คือมีตัวเดียวคือยูคิวาราชิครับเจ้ายูคิวาราชิมีค่า stat อยู่ที่ ห้าสิบ ทั้งหมดเนาะโดยที่มันยังเป็นร่างหนึ่งอยู่นะครับก็คล้ายๆกับบาลกี้กับฮิมานัสึเนี่ยแหละว่า status เท่านี้เนี่ยเราก็คงไม่ได้เอาไปต่อสู้จริงจังอะไรขนาดนั้นเนาะโดยที่ว่ายูคิวาราชิเนี่ยมันจะมีสายวิวัฒนาการสองสายคือเป็นโอนิโกริแล้วก็กลายเป็นยูคิเมโนโกะได้ครับโดยที่ว่ายูคิเมโนโกะตัดออกไปนะครับแต่ สปอยได้ว่าในคลิปนี้จะมีโอนิโกริอยู่ด้วยนะครับเอ๊ะใครจำได้ไหมว่าโอนิโกรินั้นค่า stat ของมันทุกอันอยู่ที่เท่าไหร่ครับสำหรับใครที่นึกตัวเลขไม่ออกก็ค่อยๆฟังไปจนกว่าจะเจอโอนิโกรินะครับตัวเลขต่อมาคือ หกสิบ ครับผมโปเกมอนที่มีค่า stat ทุกอัน หกสิบ มีตัวเดียวคือเจ้าพัชชิวนั่นเองครับพัชชิวก็จะเป็นเจ้าโปเกมอนนี่เนาะเออออกแนวหมีที่มีลวดลายของร่างกายที่ไม่เหมือนกันนะครับโดยที่ว่าโปเกมอนตัวนี้ก็คงไม่ใช่โปเกมอนที่แบบมีความสามารถเอาไปต่อสู้จริงจังได้ขนาดนั้นด้วยนะครับบวกกับการที่ว่ามันก็ไม่ได้มีร่างวิวัฒนาการครับถ้าเทียบกับตัวที่ผ่านๆมามีร่างวิวัฒนาการเพื่อที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้ตัวมันได้อย่างนี้เนาะแต่พอพัชชิวมันไม่ได้มีจุดโดดเด่นอะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าเป็นทางผ่านสำหรับคลิปนี้ครับข้ามไปตัวเลขต่อไปกันไวๆเลยครับผมนั่นก็คือตัวเลข เจ็ดสิบ ครับโปเกมอนที่มีค่า stat ทุกอันที่ เจ็ดสิบ คือโปวารุนครับโปวารุนนี่ก็เป็นโปเกมอนอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีเรื่องราวการเล่นกับสภาพอากาศเนาะซึ่งสภาพอากาศที่จะมีผลต่อโปวารุนก็จะเป็นแบบแดดออกก็จะทำให้มันกลายเป็นร่างพระอาทิตย์ใช่ไหมซึ่งก็จะเปลี่ยนธาตุเป็นธาตุไฟด้วยฝนตกก็จะเป็นแบบร่างน้ำอย่างนี้ก็เป็นธาตุน้ำไปซึ่งตัวของโปวารุนเนี่ยถ้าจะเอาไปเล่นจริงๆนะผมว่าอาจจะพอไหวนิดนึงแต่ว่าด้วยค่า stat ทั้งหมด เจ็ดสิบ แล้วก็รวมอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ อย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าประสิทธิภาพมันจะขนาดไหนนะแต่ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าเคยเจอคนเอามาเล่นแล้วจริงๆนั่นแหละนะครับซึ่งจุดเด่นของมันคือการใช้ท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Weather Ball นั่นเองครับ Weather Ball ก็จะเป็นท่าโจมตีที่เหมือนกับเปลี่ยนธาตุไปตามสภาพอากาศนะครับอย่างเช่นอยู่ในแดดปุ๊บ Weather Ball ก็จะเปลี่ยนเป็นธาตุไฟอย่างเงี้ยสามารถโจมตีศัตรูได้ก็รุนแรงอยู่เหมือนกันครับผมมันรุนแรงในแง่ของการเปลี่ยนธาตุแล้วก็การ stat เท่านั้นนะครับผมแต่ว่าค่า base ของมันก็ไม่ได้สูงไงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆที่สุดเลยถ้าจะเอาไปเล่นจริงๆก็อัพ Special Attack ให้เต็มๆไป ส่วนค่าอื่นๆก็อาจจะไปอัพเพิ่มความถึกให้มันนิดๆหน่อยๆเพื่อเอาตัวรอดได้บนสนามอะไรเงี้ยเนาะและมาที่ตัวเลขต่อมาตัวเลข แปดสิบ กันบ้างครับผมท่านผู้ชมคิดในใจแล้วใช่ไหมตอนนี้ว่าเออที่ผ่านมาทำไมแบบแต่ละตัวเลขมันมีแค่ตัวเดียวนั่นนะสิครับเออแต่ว่าในเลข แปดสิบ นี้มี สอง ตัวแล้วนะครับผมตัวแรกก็คือโอนิโกริครับอ่าโอนิโกริก็คือเป็นร่างวิวัฒนาการจากยูคิวาราชิมาใช่ไหมครับโดยที่ว่าโอนิโกริจะมีค่า stat ทั้งหมดเป็น แปดสิบ นะครับซึ่งตัวของมันเนี่ยเป็นโปเกมอนที่ถ้าจะเล่นจริงๆผมเคยเจอที่เป็นกายภาพซะเยอะครับถามว่าเอาไปเล่นค่า special ได้ไหมก็คงได้แหละนะครับเพราะว่าค่า stat มันเท่ากันเราก็จัดค่า ไอ วี อี วี แล้วก็ใส่นิสัยให้มันพอเหมาะเอาไปยิงพายุหิมะเอาไปยิง Ice Beam อย่างเงี้ยก็ไม่ว่ากันครับแต่ตัวของมันเนี่ยถ้าจะเล่นให้มีประสิทธิภาพที่สุดคือการเล่นร่าง Mega ซึ่งถ้าเป็นร่าง Mega ค่า stat ทุกอันจะไม่เท่ากันแล้วนะครับแต่ค่า speed กับค่าพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นแทนครับโดยที่ว่าตัวของมันมีความสามารถในการเปลี่ยนท่าโจมตีที่เป็นธาตุ normal เนี่ยให้เป็นธาตุน้ำแข็งได้ซึ่งหมายความว่าอย่างพวกท่า explosion ท่า hyper beam ที่เป็นธาตุ normal เปลี่ยนไปเป็นธาตุน้ำแข็งตาม ability ของร่าง Mega นั่นนะครับเออเพราะฉะนั้นแล้วเอาไปเล่นร่าง Mega ก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าถามว่าภาพจำผมเคยเห็นคนเอามาเล่นเป็นร่างธรรมดาบ้างไหมก็พอมีบ้างครับเพราะว่าค่า stat ทั้งหมดรวมกัน สี่ร้อยแปดสิบ เนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะโอนิโกริพอเล่นได้ครับแต่อีกตัวหนึ่งฟิโอเน่ค่า stat ทุกอัน แปดสิบ เหมือนกันเนาะไอตัวเนี้ยผมคิดว่าไม่น่าจะเอาไป battle ได้ดีขนาดนั้นครับคือมันเป็นโปเกมอนธาตุน้ำใช่ไหมและตัวของมันก็มีความเป็นโปเกมอนมายาด้วยครับถ้าเกิดว่าเราเล่นกฎที่สามารถเอาโปเกมอนมายาไปเล่นได้เราไปเล่นมานาฟี่ยังจะดีกว่าซะเลยครับเพราะถึงแม้ฟิโอเน่มันจะดูหน้าตาน่ารักขนาดไหนแต่ในสมรภูมิรบจริงความน่ารักไม่ช่วยอะไรนะครับต้องเล่นโปเกมอนที่มีความสามารถเพียงพอที่จะทำให้เราสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ครับผมเลขต่อมาคือเลข เก้าสิบห้า นะครับผมโปเกมอนที่มีค่า stat ทุกอัน เก้าสิบห้า นะครับมีอยู่ตัวเดียวนั่นก็คือซิลวาดี้ครับซิลวาดี้เนี่ยเป็นโปเกมอนที่อยู่ใน Gen เจ็ดเนาะเออเป็นโปเกมอนที่ถูกพัฒนาสร้างขึ้นโดยมนุษย์นั่นเองครับโดยที่มันจะมีร่างก่อนนั้นนั้นคือ Type Null นั่นเองครับซึ่ง Type Null เนี่ยผมใช้คำว่ามันคือซิลวาดี้ที่ใส่หน้ากากครับง่ายๆเลยนะซึ่งพอใส่หน้ากากหรือไงก็ไม่ทราบนะครับค่า speed ของมันก็จะน้อยกว่าของซิวาดี้นะ Type Null เนี่ยค่า speed อยู่ที่ ห้าสิบเก้า ครับผมเออก็อย่างที่บอกใส่หน้ากากแล้วมันหนักนิดนึงก็เลยเคลื่อนที่ช้าอันนี้ก็มโนเอาเล่นๆนะครับและทีนี้ถ้าพูดถึงซิวาดี้ที่มันมีค่า stat ทุกอันอยู่ที่ เก้าสิบห้า อย่างเงี้ยผมว่าค่า stat อย่างเงี้ยน่าเล่นครับผมเพราะตัวซิวาดี้นะครับผมผู้คนก็พอจะสันนิษฐานกันได้ว่ามันมีความอ้างอิงเทพอาเซอุสซะเหลือเกินนะครับโดยที่ว่าตัวของมันมีท่า Signature Move ด้วยคือ Multi Attack ครับซึ่งท่า Multi Attack นี้นะครับเป็นท่าที่สามารถเปลี่ยนธาตุของตัวซิวาดี้ได้ตามแต่ไอเทม Disc ที่ใช้งานกับมันนั่นแหละครับซึ่งอันนี้แอบมีความคล้ายกับท่า Judgment ของท่านอาเซอุสซะด้วยนะครับเออซึ่งท่า Multi Attack เนี่ยเป็นท่าโจมตีกายภาพเนาะจะเอาท่านี้ไปเล่นก็ได้แต่ผมก็จำได้เหมือนกันนะครับว่าซิวาดี้เนี่ยนอกจากเรื่องกายภาพในการใช้ Signature Move อย่าง Multi Attack แล้วนะครับมันยังมีท่า Explosion ด้วยครับผมแม่เจ้าไอตัวนี้ระเบิดได้ด้วยนะซึ่งการระเบิดของมันก็รุนแรงอยู่แล้วนะครับจากการที่มัน stab ธาตุ normal ได้อย่างเงี้ยหรือใครเคยเล่นซิวาดี้ที่ใช้พวกท่า Special Attack อย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์เสริมกันมาได้นะครับและต่อมาเลยนะครับผมตัวเลขที่มีจำนวนโปเกมอนเยอะสุดนั่นก็คือเลขหนึ่งร้อยนั่นเองครับโปเกมอนที่มีค่า stat ทุกอันอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับล้วนเป็นโปเกมอนมายาทั้งสิ้นเลยครับมีทั้งหมดหกตัวนั่นก็คือมิวเซเลบี้จิราชิ มานาฟี่ เชมี่ และวิกทินี่ครับ ซึ่งมิว เซเลบี้ แล้วก็มานาฟี่นะ ผมรู้สึกว่าจุดเด่นของพวกมันไม่ค่อยมีอะไรน่าพูดถึงสักเท่าไหร่นะครับ เรียกว่าด้วย status แบบนี้เราก็ไปเลือกสายแล้วก็ใส่ท่ากันตามสะดวกได้เลย เท่าที่ผมรู้สึกได้ก็คือแบบเน้นใช้พวก Special Attack กันอย่างนี้เนาะ แต่ทีนี้ตัวจิราชิ เชมี่ แล้วก็วิกทินี่มีประเด็นพูดคุยนิดนึงครับผม นั่นคือแบบจิราชิอย่างเงี้ย มันเป็นโปเกมอนที่มีท่า Signature Move คือ Doom Design นะครับ ซึ่งท่า Doom Design เนี่ยเป็นท่า Special Attack แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนจะเอาไปเล่นเท่าที่ผมเคยเจอนะ คือคนเอาไปเล่นสายกายภาพครับ ไม่ต้องใช้ Signature Move เลยครับ เอาง่ายๆเลยว่าถ้าหากินก็จะกลายเป็น Iron Head นะครับ ซึ่งก็มงหัวศัตรูไป แม้ไม่แรงเท่า Doom Design แต่มันได้โจมตีอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ย ผมว่าก็เป็นการเล่นที่เข้าใจง่ายดีครับ ที่เหลือก็ใส่ท่ากายภาพเสริมอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Fire Punch อย่างนี้เนาะ หรืออาจจะมีแบบ U-turn อ่า เป็นท่าโจมตีที่เอาไว้สลับตัวอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เช่นกันครับผม ส่วนอย่างเชมี่ เชมี่ก็จะเป็นโปเกมอนที่เล่นสายแบบ Special นะ เพราะว่าท่า Signature Move ของมันคือ Seed Flare ครับ Seed Flare เนี่ยเป็นท่าที่มีพลังโจมตีสูงมากนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เลย เสียแค่ว่าค่าความแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบห้า เท่านั้น โจมตีวืดทีก็มีเสียวครับ แต่จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Seed Flare คือ Additional Effect ของมันที่ว่ามีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะลดค่า Special Defense ของอีกฝ่ายหนึ่ง สอง ระดับเลย เพราะฉะนั้นรูปแบบการเล่นแบบ Spam Seed Flare ก็ไม่เลวนะครับ ที่เหลือก็อาจจะใส่ท่า Special Attack ที่เอาไว้ครอบคลุมพวกธาตุอื่นๆที่อาจจะได้เจออะไรเงี้ยผมว่าก็เป็นวิธีการเล่นที่น่าสนใจครับผม แต่remark ไว้ให้นะครับว่าที่มี stat ทุกอันเท่ากัน หนึ่งร้อย เนี่ยจะเป็น Land Form นะครับ แต่พอเปลี่ยนเป็น Sky Form ปุ๊บค่า stat ก็จะเอื้อไปในการเล่นสายการโจมตีซะมากกว่าครับผม ทีนี้อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเจ้าวิกทินี่ครับวิกทินี่เนี่ยเป็นโปเกมอนที่มี Signature Move ถึง สอง ท่าเลยนะครับ ท่าแรกคือ V Create ที่เป็นการโจมตีกายภาพอ่าถ้าเกิดว่าจะเล่นวิกทินี่สายกายภาพก็ติดท่านี้ไปก็ไม่เลวเพราะว่าเป็นท่าที่โจมตีแรงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เลยนะ เพียงแต่ว่าถ้าโจมตีแล้วค่า stat ของเราก็จะลดลงอย่างมหาศาลครับ คือเมื่อเราใช้ V Create แล้วนะครับ ค่า Defense Special Defense และก็ค่า Speed ของเราจะลดลงอย่างละหนึ่งระดับเลย เรียกว่าเป็นท่าไม้ตายหวังผลเผด็จศึกศัตรู ถ้าเผด็จศึกศัตรูไม่ได้ โดยค่าพลังป้องกันที่ลดลง เราก็อาจจะโดนศัตรูเผด็จศึกได้ครับผม หรือถ้าเกิดว่าเราไปเล่นสายแบบ Special เนาะ สาย Special ก็จะติดแบบ Searing Shot อย่างนี้ ซึ่ง Searing Shot เนี่ยพลังโจมตีแค่ หนึ่งร้อย นะครับ แต่โอกาสโดนก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีโอกาสทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นติดสถานะเผาไหม้ด้วย ถือว่าค่อนข้างชัดเจนสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับที่ว่าสามารถเลือกเล่นได้ทั้งสองสายครับผม และเลขต่อมาเลขสุดท้าย หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผม แน่นอนว่าค่า stat ที่มันจะสูงมหากาฬขนาดนี้มีเพียงท่านเดียวเท่านั้นที่จะมี stat นี้นั่นคือท่านอาเซอุสครับผม โดยความน่าสนใจของอาเซอุสผมเชื่อว่าจะต้องมีท่านผู้ชมที่แบ่งเป็น สอง กลุ่มได้ กลุ่มที่หนึ่งนะครับคือแบบว่ารักท่านอาเซอุสบูชาท่านอาเซอุสท่านอาเซอุสสุดเท่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะมีการหลงใหลชื่นชอบกับท่า Signature Move ของท่านอย่าง Judgment นั่นเองครับ ซึ่ง Judgment เนี่ยก็เป็นท่าไม้ตายที่สามารถเปลี่ยนธาตุตาม plate ที่อาเซอุสถือได้ใช่ไหมครับ อันนั้นนะผมใช้คำว่าเป็นผู้ที่ชื่นชอบหลงใหลท่านอาเซอุสอยู่แล้วนะครับ ก็เล่นสาย Special ไป ส่วนท่าอื่นๆนะครับท่าโจมตีธาตุน้ำแข็งธาตุไฟธาตุสายฟ้าอะไรเงี้ยท่านอาเซอุสก็สามารถใช้ได้ครอบคลุมอยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้นะครับผมเท่าที่ผมเคยเห็นในการแข่งทางการเป็นหลักนะ ท่านอาเซอุสจะถูกเอาไปใช้ในการเล่นสาย Attack กายภาพครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าอาเซอุสจะเล่นสายกายภาพนะครับประสิทธิภาพสูงสุดจะมาจากสอง move ใหญ่ๆเลย คือ Swords Dance แล้วก็ Extreme Speed ครับซึ่ง Swords Dance เนี่ยมันเป็นระบำดาบที่เพิ่มพลังโจมตีกายภาพสองขั้นอยู่แล้วใช่ไหมและถ้าเกิดว่าเราสามารถใช้ท่า Extreme Speed อย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสที่จะโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้ก่อนดีมากๆเลยครับและแน่นอนว่าอีกสอง move ที่เหลือเนี่ยเราก็ไปเลือกเอานะครับว่าเราจะใส่ท่ากายภาพอันไหนที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับท่านอาเซอุสเพื่อที่จะครอบคลุมการเล่นธาตุนู้นธาตุนี้ได้อีกทีนึงหรือผมคิดว่าด้วยค่า status ทั้งหมดที่มันสูงทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอาเซอุสเขาอาจจะแบบใส่ท่ากายภาพแบบเมื่อกี้แล้วก็อาจจะมีใส่ท่า special เพิ่มเติมมาเอาไว้เล่นงานโปเกมอนที่มันถึกกายภาพอย่างเงี้ยก็ไม่เลวนะครับคือด้วยความที่ว่า stat องค์รวมแกสูงมากนะเออก็มีความหลากหลายในการเล่นได้ด้วยประการฉะนี้นี่แหละนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นโปเกมอนสิบหกตัวที่มีค่า stat หกด้านนั้นเท่ากันทั้งหมดเลยนะครับซึ่งด้วยความหลากหลายในการเล่นอย่างเงี้ยผมก็อาจจะไม่ได้เจาะลึกอะไรมากมายนะก็เรียกว่าพูดให้ฟังโดยภาพรวมกันแล้วกันแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียอะไรเกี่ยวกับการเล่นตัวไหนที่มีค่า stat เท่ากันแบบนี้นะครับมี moveset อะไรอยากแนะนำหรือชอบตัวไหนอะไรยังไงเป็นพิเศษไหมหรือบอกกันก็ได้ว่าอย่างอาร์ซิอุสที่ผมรีวิวสองสายเมื่อกี้ไปให้ฟังกันเนี่ยท่านผู้ชมรู้สึกว่าเฮ้ยท่านผู้ชมชอบเล่นสายกายภาพมากกว่าหรือชอบเล่นสาย special มากกว่านะครับมีเรื่องราวอะไรอยากจะแชร์กันก็จัดกันเข้ามาได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้และชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ